ของแท้คุ้มค่ากว่าเขารับประกันให้สูงสุดถึง สาม ปีเต็มนะครับ เมื่อซื้อไปแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์เพื่อรับประกันสินค้านะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวมีดโกนโกนหนวดไฟฟ้าตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ มีดโกนเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ใบมีดแบบนี้นะครับ ปรับเอียงได้ตามโค้งหน้าของเรานะครับ รุ่นนี้นะครับรับคมแบบอัตโนมัตินะครับ จะลองให้ดูนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ นี่ เมื่อเรากดสตาร์ทเนี่ยตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับก็จะทำงาน เดี๋ยวผมจะมาลองโกนหนวดดูนะครับด้วยมีดโกนไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะใช้มีดโกนเป็นด้ามแบบนี้นะครับโกนทีไรบาดคางทุกทีนะฮะ ก็ได้อยู่นะครับนี่ ก็โกนเกลี้ยงเกลาดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะ เวลาจะโกนก็ค่อยๆโกนไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าจะให้ดีนะผมแนะนำโกนตอนที่เปียกดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนที่มันแห้งหนวดเรามันแข็งไปนะครับ เวลาโกนแล้วมันเหมือนกระตุกหนวดนิดนึง ใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ถนัดนะครับ เราต้องลองใช้งานไปก่อนสักพักหนึ่งให้มันชินมือก่อนนะครับ เราพอเรารู้จังหวะในการโกนแล้วเนี่ยมันก็น่าจะง่ายขึ้น